หลายท่านหลายคนครับ ที่ตั้งใจฝึกและปฏิบัติ ก็สามารถยังกำลังใจเป็นพระโสดาบันได้ ยังกำลังใจของพระสกิทาคามีได้ ยังกำลังใจของพระอนาคามีได้ และหมายมั่นในจิตว่า ก่อนถึงวาระสุดท้ายแห่งจิตนั้น ทุกท่านจะสามารถรักษากำลังใจของพระอรหันต์เจ้า ให้สิ้นซึ่งอาสวะกิเลสก่อนหมดลมหายใจ นี่ก็คือเป็นปฏิปทาขององค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ ที่องค์หลวงพ่อท่านสั่งสอนลูกหลานให้ฝึกและปฏิบัติ และทุกท่านก็ฝึกตามปฏิปทาขององค์หลวงพ่อท่าน ดังนั้นการที่เรามาฝึกเรามาปฏิบัติตามปฏิปทาขององค์หลวงพ่อท่านนั้น หลวงพ่อท่านสอนอย่างไร เราในฐานะที่เราเป็นลูกเป็นหลาน เราก็จะมีความตั้งใจในการฝึกและปฏิบัติตามที่องค์หลวงพ่อท่านสอนไว้ ดังนั้นพอเราฝึกเราปฏิบัติแล้ว เราก็จะทราบผล ที่มาที่ไปของการตั้งกลุ่มของเราก็มาจากองค์หลวงพ่อท่าน ดังนั้นการที่ทุกท่านรักษากำลังใจของทุกท่านได้ ก็สามารถที่จะทราบผลได้ด้วยเมตตาด้วยบารมีขององค์หลวงพ่อท่าน